Stories from the Heart ช่วงเรื่องราวจากใจ
คุณเรืองศักดิ์เริ่มป่วยแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก อาการทรงๆทรุดๆเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหาย
ไปหาหมอหมอบอกว่าก็ไม่มีอะไร ก็ หิวน้ำกระติกหนึ่งก็เป็นไข้ไม่สบาย เตะบอลกับเพื่อนๆเตะมาเสร็จแล้วก็ต้องเป็นไข้ไม่สบาย คุณพ่อคุณแม่ก็หมดหนทางที่จะรักษา เป็นเด็กที่ค่อนข้างมีปัญหานิดหน่อยในช่วงวัยเด็กจะคิดมาก อยากเล่นอะไรก็ไม่ได้เล่นอยากทำอะไรก็ไม่ได้ทำพอทำปุ๊บก็ไม่สบายพอไม่สบายมาทีหนึ่งตัวเองต้องนอนเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าจะฟื้นตัวอะไรเงี้ย
ความสดใสในวัยเด็กจึงหายไป มีเพียงเด็กชายเรืองศักดิ์ที่อ่อนแอและขี้โรค เวลาผ่านไป ความเจ็บป่วยของเขาไม่มีทีท่าว่าจะทุเลาลงไปเลย มิหนำซ้ำ เมื่อเขามีครอบครัว อาการต่างๆก็ดูเหมือนจะรุนแรงกว่าเดิม พออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี คุณเรืองศักดิ์ต้องจากครอบครัวไปรับใช้ชาติด้วยการเป็นทหาร
จำเป็นก็ต้องไปครับเพราะว่าเขาเรียกให้เราไปเข้าประจำการไป ฝืนใจไปก็อดทนเอา สองเดือนก็ได้กลับมาอย่างเงี้ยก็ก็คิดอยู่ว่า ชีวิตการเป็นทหารปีแรกไม่มีปัญหาครับไม่เป็นไร ปีที่สองที่ผมเป็นก็คือใกล้จะปลดประจำการ เหลืออีกสี่เดือนอาการผมก็คือเริ่มเป็น มีใจกระวนกระวายใจสั่นกลัว แล้วก็ต้องขอลาจาก ผู้บังคับกองร้อยกลับไปนอนที่บ้านไปรักษาตัวที่บ้าน
ตลอดสี่เดือนที่อยู่ที่นี่มีหลายสิ่งเกิดขึ้นกับเขา คุณเรืองศักดิ์ล้มป่วยลง
มันจะหนักไปหมด ช่วงหัว หัวตรงบันไหลลงมาตรงนี้จะหนักแล้ว เวลาเวลาเรานอนลงใช่ไหมครับ มันจะเหมือนมีอะไรมาทับ พอทับแล้วจะลุกไม่ขึ้นจะหนักมากเลยบางทีก็ต้องร้องเหมือนคนละเมอร้องอะไร เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นบ้าไปแล้วมั้งเนี่ยคนที่เขาเขาเห็น ญาติพี่น้องเห็นบอกว่าเป็นบ้าต้องพามันไปโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์อะไร <laughs> ก็ไปหมดครับพอโรงพยาบาลประสาทนี่ตั้งแต่เชียงใหม่สวนปรุงยันศรีมหาโพธิ์อุบลนี่ไปหมด
เมื่อรักษาทางการแพทย์แล้วไม่ดีขึ้น แม่และญาติจึงพาเขาไปรักษาทางไสยศาสตร์ จึงทำให้คุณเรืองศักดิ์ได้รู้ความจริงว่า อาการเจ็บป่วยที่เขาเป็นมาตั้งแต่เด็กนั้น แท้จริงแล้วเกิดจากวิญญาณชั่วที่มารบกวน มีการทำพิธีกรรมต่างๆเพื่อขับไล่วิญญาณที่มารบกวน แต่ก็ไม่ได้ผล เมื่อครบสี่เดือนแล้วแม่จึงต้องส่งคุณเรืองศักดิ์กลับไปอยู่บ้านภรรยาที่อุบล ภรรยาได้หาหมอผีที่เก่งมารักษาแต่อาการก็ดีขึ้นเฉพาะในช่วงที่ทำพิธีกรรมเท่านั้น แต่พอเสร็จพิธีทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิม
ที่ช่วงเป็นติดต่อกันจะตื่นขึ้นมา ตอนเช้าเจ็ดโมงเริ่มละเจ็ดโมงนี่อยากนอนหนักหนักไปทั้งตัวเลยอยากนอนอย่างเดียว ประมาณห้าโมงเย็น อ่าเริ่มอาการเริ่มดีไปถึงทุ่มหนึ่งเริ่มดี เริ่มดีแล้ว พอพอเรานอนสองทุ่มสามทุ่มเลยเริ่มนอนนอนไม่ค่อยได้จะเริ่มรบกวนอีก ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขามันเป็นนะครับ
เมื่อรักษาอย่างไรก็ไม่หาย ความทุกข์ใจของภรรยาจึงกลายเป็นความสงสัยเข้ามาแทนที่
ร่างกายสมบูรณ์หน้าตา แจ่มใสนะคะแต่เวลาเขาเป็นนี่เขาจะเป็นปุ๊บปั๊บเหมือนกับว่าเขาจะแกล้งเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยให้เรารู้สึกว่าเขาขี้เกียจหรือเปล่า ก็มานั่งคุยกันแบบ พี่เราสงสัยจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วแหละ แล้วทั้งพ่อแม่เขาก็บอกว่าเลิกไปเถอะไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก ก็อยู่อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอย่างนี้พ่อแม่เพราะคนเสียงรอบข้างมันเยอะไง
เงินก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่หนักพอๆกับเรื่องนี้ ภรรยาของเขาจึงไปทำงานที่กรุงเทพโดยยังไม่ตกลงเรื่องหย่า เมื่ออยู่คนเดียวอาการของคุณเรืองศักดิ์ก็กำเริบขึ้นอีก
อาการที่ผมเป็นอยู่มันจะร้อน อาการร้อนที่หัวเนี่ย มันมันทนไม่ได้แต่ว่าที่ตัวนี่เรามันยังถอดเสื้อผ้าออกแล้วมันก็เย็น เราก็ต้องเอาผ้าห่ม ชุบน้ำแล้วมาคลุมไว้ จะไปไหนก็ต้องคลุมคือ คล้ายๆกับว่า ถ้าคลุมผ้าแล้วมันจะเย็นเย็นพอเย็นแล้วมันจะมืดตรงนี้มันจะอยู่ได้
คุณเรืองศักดิ์ท้อจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป แต่ก็ต้องทนอยู่เพื่อลูก ความกลัวที่มีต่อวิญญาณจึงกลับกลายเป็นความแค้น
สู้ พอมันเป็นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ถ้ามันมีตัวตนเนี่ยผมคงว่าผมคงฆ่ามันไปนะ <laughs> ลำพังเราเราสู้มันไม่ได้หรอกเรามองมันไม่เห็นมันมองเห็นเรา มันสามารถที่จะทำร้ายเราได้ทุกเวลา ก็คิดสู้ครับแต่มันสู้มันไม่ได้ครับ
ในขณะที่ชีวิตกำลังสิ้นหวัง แสงสว่างก็ได้เข้ามาในเวลานั้นพอดี
ตอนนั้นผมนอนอยู่ใต้ถุนบ้าน อยู่กับลูก พอดียายแกเดินเข้ามา ตอนนั้นผม ในใจผมหดหู่มันไม่มีอะไรที่จะอยากจะทำหมดหวัง พอเห็นแกเดินเข้ามารู้สึกมันมีมีพลังขึ้นทันทีเลยเหมือนกับแม่ที่เดินเข้ามาหาเราแล้วกอดลูกบอกว่าลูกไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนมีกำลังใจขึ้นมาเลยครับตอนนั้น ลุกขึ้นมานั่ง พอเห็นแกเข้ามาแล้วลุกขึ้นมานั่งคุยกับแกได้ มาครั้งที่สอง เห็นแกอีก ก็มีกำลังใจขึ้นมาอีก ตอนนี้ที่แกมาก็คือแก แกจะคุยเรื่องพระเยซูแล้ว บอกว่าอย่างเงี้ยต้องไปหาพระเยซูนะช่วยได้ มันเหมือนมีบางอย่างที่มาช่วยเราตอนนั้นละมีเราให้เรามีความหวังเราต้องหายแน่นอนมีบางอย่างที่มาช่วยเราละในใจนะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
คุณเรืองศักดิ์จึงไปโบสถ์ตามคำแนะนำของยาย วันแรกที่ไป อาการของเขาก็ยังเหมือนเดิม แต่เมื่อไปโบสถ์หลายๆครั้ง อาการของเขากลับดีขึ้น ทุกวันคุณเรืองศักดิ์จะใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์ แรกๆภรรยาก็ต่อต้าน แต่เมื่อเห็นเขามีความสุข หน้าตาสดใสขึ้น จึงคิดว่าพระเยซูของสามีคงจะช่วยได้จริง จึงได้รับเชื่อและเป็นคริสเตียน
ในเมื่อเห็นสามีมาเชื่อพระเจ้าแล้วเราเห็นความแตกต่างเราก็มีความหวังใจใช่ไหมคะเราก็ทำให้เราเข้มแข็งแล้วก็ดีใจว่าในสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยเขาจะเป็นอย่างที่เรา ได้คิดเอาไว้
อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าฉุดดึงผมมาจากความมืดจากโคลนตม และจากมารซาตานที่ปกคลุมผมอยู่ แล้วก็ผมขอบคุณพระเจ้าที่ ผมได้รับความสว่างความรอดถ้าไม่มีพระเจ้าจริงๆนี่ผมว่าชีวิตผมตอนนี้ก็ คงเป็นคนบ้าหรือเป็นทาสของอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็น คงจะเป็นไปทางนั้นมากกว่าครับ
ทุกวันนี้คุณเรืองศักดิ์ศุภมาตราได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป วิญญาณชั่วที่คอยรบกวนมาตลอด ยี่สิบ กว่าปี ไม่มีอำนาจที่จะทำอะไรเขาได้อีกต่อไป นั่นเป็นเพราะฤทธิ์อำนาจและการช่วยกู้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า
จากใจ ถึงใจ